อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาไหนครับ
นี่ วันนี้เราอยู่ที่ตลาดน้ำคลองลัดมะยม วันนี้เรามาจอดรถตรงที่โซนเจ็ดค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปทางด้านข้างเนี่ย ข้าม ข้ามคลองไป ไปหาอะไรทาน
ของเราไม่ยม อันนี้ก็จะสั่นๆหน่อย
เหรอ
มัน
เดินไงใช่ปะ
นี่เดี๋ยวเราจะมากินมะพร้าว
นี่มะพร้าว มะพร้าวสดชอบมาก มะพร้าวบ้านแพ้ว นี่ผลไม้เยอะเลย นี่ชมพู่เพชรก็มีอ่ะ <laughs>
อันนี้เท่าไหร่ ขนุน อันนี้น่ากินอ่ะ
ขนุน ซื้อเลยเปล่า
ผมจะไปกินปลาเผาก่อน เจอขนุนดักแล้วจะอิ่มเลย
<laughs> ยังไม่ซื้อใช่ไหม นี่ เดี๋ยวเราจะต้องขึ้น บันได ข้ามไปหาอะไรทานฝั่งโน้น <laughs> ก็เจ็บสิคะ
วันนี้ไม่ค่อยมีเรือเหรอ
นู่นไง
วันนี้คนเยอะ
อืม วันนี้น่าจะ ยังยังพอได้นะ ยังไม่ถึงกับแน่น ต้องไปข้างหน้าอีก ใช่ข้างใน นี่อันนี้ร้อยเจ็ดสิบ หมูกรอบ
กรอบ
กล่องละหนึ่งร้อยบาท วันนี้อยากกินกุ้งเผาด้วย ปลาเผาหนึ่ง กุ้งเผาหนึ่ง อุ้ย นี่ปลากระพง มีสิคะ มีคนจ่าย มีแซลมอนด้วย แซลมอนอ่ะ นี่หูย ของกินเยอะมากเลยอ่ะ นี่ขนม
อ่า
อ้าว <laughs> เตรียมเตรียมไมค์
วันนี้ก็ ได้เวลารับประทานละ
มาค่ะมาทานด้วยกันนะคะ
นี่มีปลาเผานะครับอันนี้สองร้อย
จิบน้ำก่อน
อร่อยนะกินอร่อยได้ผักมาด้วย กุ้งอีกสองร้อยร้อนๆนะครับ
นี่ ของเผา
ดีดี
มีน้ำลายไหลแล้วค่ะ
เฮ้ยทองรับมะยม กุ้งเผาปลาเผา
นี่นี่เรือมาแล้วเรือ
เออ
เรือมีนักท่องเที่ยวมาค่ะ
ยังมีอย่างอื่นอีกนะ ขนมอย่างอื่นอีกเพียบเลยเดี๋ยวเดินดู
ใช่ ของขายเยอะอะ
เราไม่ลงเรือแล้วล่ะเพราะว่า
ใช่
เท่าไหร่คนละร้อยร้อยห้าสิบอะไรอย่างนี้
เราเคยลงไปแล้วอ่ะเคยนั่งแล้ว
เออไปแล้ว ต้องขับออกไป ขับออกไปข้างนอกอ่ะ แม่น้ำอะไรนะคลองอะไรนะ คลองมะกอกด้วย
แต่ว่าน้ำจิ้มปลาอยู่นี่ก็จะมีสองแบบค่ะ
เดี๋ยวลองดู
เดี๋ยวเราจะเป็น ชิมแบบว่าซีฟู้ดก่อนละกันนะคะ อืม
อร่อยปะ
อืม
แซ่บบอก
แซ่บมาก
อากาศดีนะวันนี้
ขออนุญาตใช้มือนะคะ ใช้มือแล้ว
อันนี้วันนี้วันนี้ที่สิบสองมีนาเอ้ยยี่สิบสองมีนา
อืม
อากาศ ดีนะปกติเดือนนี้เป็นเดือนที่ร้อนแต่วันนี้
อืม
วันนี้อากาศเย็นสบาย เหมาะกับการมา เที่ยวตลาด
อืม อร่อยมาก
ที่ของขายที่มีหลายโซน ไม่ต้องแบ่งปันความอร่อย
เริ่มแล้วค่ะ
แบ่งปันความอร่อยให้คนดู
วันนี้รู้สึกหิวมากเป็นพิเศษเลยอ่ะ
อยู่ทุกวัน เป็นพิเศษทุกวัน
ใช่แล้ว
กินเสร็จก็ต้องไปออกกำลังกายอีก
จัด แม่บอกสงสัยเหมือนกันว่า ทำไมรู้สึกหิวหิว แล้วกินได้แม่บอกว่า แสดงว่าจะอ้วน
กินเสร็จก็ต้องไปออกกำลังกาย ทีนี้เราก็จัดปลาเผากัน เดี๋ยวเดี๋ยวปรุงปรุงไปแป๊บนึง
เดี๋ยวนี้เขาก็หันมาดูแลสุขภาพกันนะ มีแป้งคาร์โบไฮเดรตมีโปรตีนแล้วก็ต้องมีผักด้วย
นี่เขาเรียกอะไรตรง สมองปลาเนี่ยนะ กินแล้วจะมีสมอง ที่อร่อยหวานนิดแต่อร่อย นี่ผักเยอะดิ
อืม
ผักก็ล้างสะอาดดีนะ
โหระพา ใช่ ที่นี่เขาต้อง เน้นเรื่องของสุขอนามัยด้วยค่ะ ขายยังไงคะ สิบบาท มัดละสิบบาท
เอาไปเติม
ได้แล้วสิบบาท นี่สิบบาท
ให้เขายาสมุนไพร ยาเหลืองมากเดี๋ยวหาย เดี๋ยวแป๊บเดียวนะครับ
กินต่อค่ะ
เดี๋ยวไม่ได้แล้วครับ เดี๋ยวได้หยุดถ่ายกัน
เดี๋ยวคุยไม่ทันคุณอยู่
เดี๋ยวจะผอมครับ กุ้งแล้วเหรอ
พุ่งแล้ว ชิม
ฝาพองเล่นกุ้งต่อแล้ว
กำลังอุ่นๆ
ปลาพองแล้วเด็ก
ฝาพ่อไปครึ่งตัวแล้วเปลี่ยนมาเป็นกุ้งบ้าง
ตอนนี้ ได้เดินทางมาครึ่งท้องแล้ว เก็บพื้นที่ไว้กินขนมบ้าง
ยังไม่ค่อยเท่าไหร่เลย
รู้สึกว่ากินได้ไม่กี่อย่างหรอกอยากกินทุกอย่าง
ใช่
หาที่ไม่มี
นี่กุ้ง
กระเพาะใส่
นี่ จิ้มน้ำจิ้มอยู่นี่นี่น้ำจิ้มเขาให้มาพร้อม คนละกระปุก
แซ่บเลย นั่นเป็นไง
อืม
วิ่ง
อร่อยมาก
วิ่งกี่รอบ
เดินมาแล้วหกโลแล้ว
เดินมาแล้วหกโล กินก็ไปหก โลเดินหกโล
อืม
นี่ดูเลยนะครับลักษณะของคนมีบุญ
อืม
กินไม่ต้องจ่ายลักษณะคนมีบุญ กินฟรีมีเกียรติอ่ะ ผู้เดียวกินฟรีมีเกียรติอ่ะ
กินฟรีมีเกลียด
นั่งจากเกาหลี เนี่ยนักท่องเที่ยวชอบไปนั่งเรือ ก็เป็นรายได้ของนักท่องเที่ยว ช่วงนี้นักท่องเที่ยวมาเยอะนะ ดูบรรยากาศรอบๆ
ประเทศไทยน่าอยู่ มีคนรักคนไทย
นี่แค่โซนเดียวนะ แปดเก้าโซนด้านหลัง ของลักษณะ
ได้
เขาก็เขาก็จะไม่ได้ บ่นเหมือนกันว่าตอนเขาไปดูไปด้วย
ใช่ เราต้องรู้จักรักษาระเบียบวินัยต้องมีจิตสาธารณะ
ถ้าเราไม่รักษาเขาก็จะ สรรเสริญบรรพบุรุษ
แล้วนะครับ
เลยก็ต้องเก็บ
แฟบแฟบแฟบ
เนี่ยถูกที่
นี้ก็เดี๋ยวพับตรงนี้เลยไง เดี๋ยวเช็ดให้นิดนึง <laughs> จะเปื้อน เออ
มาไล่แล้ว
มาไล่แล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
เอ้ยกี่ชั่วโมงครึ่งชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมงค่ะพี่ชั่วโมงหนึ่งโอกาสหน้าสะดวกแล้วเชิญนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะยินดีค่ะ ต้องเดินเที่ยวค่ะ
น่ารักเนาะ
นะคะขอบคุณค่ะ
โลละหกสิบครับหวานเจี๊ยบเลยนะ มะม่วงสวนมะพร้าว
ห้าสิบค่ะ
อันนี้โลเหรอ
โลละหก
นี่ข้าวเหนียวมะม่วง สลัด
นี่ตลาด
เจ้าเดิม
นี่ไงที่เคยกิน
ใช่นี่แหละสลัดใช่
กินตลอด
มันเป็นน้ำอะไรอะคะ ได้ได้เอาบีทรูท
เรานึกว่านักท่องเที่ยวเกาหลี
ใช่
ตัวหน้าเหมือนคนเกาหลีเลยอะเป็นลูกครึ่งเปล่า ครึ่งไทยครึ่งเกาหลี
ค่ะ
จีน
เป็นจีน
เป็นคนจีน
ครบแล้ว
ผมก็จีน เชื้อจีนผม
อันนี้
จีนเปี๊ยะ
<laughs> เขาจะรู้ เขาบอกว่าอ๋อค่ะ
เชิญเลย
เชิญตามสบายเลยค่ะ จีนเตรียมไว้คนเดียวนะคะ
เดินคนเดียว
เชิญ
นั่งอยู่แล้ว
นี่นี่เรามาถึงด้านหน้าแล้วค่ะ เดี๋ยวเตรียมจะข้ามไปฝั่งนู้น
ซื้อกล้วยปิ้งราคาโหดเลยนะ เผลอเข้าไป
ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ไม่เอาหรอกกล้วยปิ้งแพง ซื้อถูกๆก็มีเราซื้อที่ถูก
ไม่ นี่ หือพอแบบ
ทุเรียนไหมทุเรียน
เห็นอะไรก็หิวไปหมดเลยอ่ะ
เนาะ นี่อะไรเนี่ย
ค่ะ
เราก็ยัง
นี่ ก็จะมีบาง
นี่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 
นี่อะไร
ของโปรด
อ๋อ
โอ้ย
ร้านอ่อน
ถึงร้อยยี่สิบอ่ะแต่ก่อนกินยี่สิบห้าบาทแล้ว
ใช่
เนาะขึ้นเร็วนะ
ก่อนถูกมากเลย
ใช่จริง
ถูก
เมื่อก่อนเราเรา
ทีที่กว้างๆเลยอ่ะ
เออเรารับทีแรกเลยที่ขายครั้งแรกเลยรับมาโยยี่สิบห้าบาทแล้วมาขายห้าสิบจำได้เลยครั้ง
ค่ะ น่ะเห็นไหม
เมื่อประมาณสักสิบปีที่แล้วนะ
แรก ไม่ถึง
ถึงนะ
ไม่ไม่ถึงหรอกเราขายที่นี่กี่ปีวะห้าปี
ทำไมขึ้นเร็วอ่ะ
ห้าปีแล้ว
ขึ้นเร็วนะผมก็ชอบกินตั้งแต่ยี่สิบห้าบาท
โอ้ย
ขึ้นมาเรื่อยยี่สิบห้าสามสิบ
ขึ้น นี่ไม่ลงเลยนะนี่นี่มันยังลงมาบ้างแล้วนะวันแรกๆที่เอามาวันนี้นะ มันร้อยสิบบาทอ่ะ
อืมค่ะ
ส่ง แล้วเรามาขายร้อยสามสิบ
มันหายากหรือ นี่นี่ปลาร้าน
นี่ปลา
ร้านเดิม
เบอร์ที่
อันนี้ร้านประจำ
ร้านแม่ค้าสวยร้าน
<laughs> แม่ค้าน่ารัก
ร้านแม่ค้าสวยได้ลดราคาตลอด
อืม
อืมเล็กเดี๋ยวกินไม่หมด
เอาอันนี้ค่ะ
เหลือร้อยเดียวใช่ปะ
ร้อยยี่สิบ
เออเดี๋ยวป่ะนี่ชมแม่ค้าได้ลดสิบบาท
ไม่เขาลดให้ประจำแหละร้านเนี้ย
แล้วเรามาซื้อตลอด
อุ้ยอุ้ย
ปลาที่สวยไว้ ใจดีเลย นี่ตลาดน้ำคลองลัดมะยม
แต่จะมืดไหมข้างหลังอ่ะ
มืดเลย ดูบรรยากาศคน
ใช่
มากมาย เฉพาะวันหยุดนักขัตฤกษ์ ใช่ไหม
หยุดเสาร์อาทิตย์ ละที่ตลาดเนี่ยเปิดวัน
เฮ้ยวันวันวันนักขัตฤกษ์อ่ะคำว่านักขัตฤกษ์
วันเสาร์อาทิตย์และ ไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์เปิด
เออ ใช่ไหม
ใช่
ใช่ต้องให้ดีเจพูด รู้
ใจมาก
ทั้งหมดแล้ว
นี่เหลือถุงนึง
เดียวค่ะ
ดีๆนะเหลือไหม
เนี่ยเอาหมดแล้ว
นั่น
อ๋อค่ะ
ใช่เข้าไปเลย
ซื้อต่อซื้อต่อซื้อต่อถุงละร้อยได้ไหม
พี่เอาเยอะพี่เอาเยอะ
ไม่อะ
ไม่เป็นไร
ดูเลยกันเอง
กันเองเอาไปหมดเลย
กันเองรีบลุกเลย
อร่อยหวานกรอบเลย ลูกรสสวย
เมื่อกี้เดินผ่าน
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้มาเนี่ยพรุ่งนี้มีอีก
เมื่อกี้เดินผ่านเห็นมีเยอะก็เลยชะล่าใจ
ค่ะ
เออมีว่าไม่รู้
ไม่น่าเชื่อจะมีคนฉกไปหมดแล้ว
อ่า
จบอะไรกันแล้ว
ฉกไปหมดแล้วป้า
เดินเลยรถ
คุณบอมมั่วแล้วคุณบอม
ฮะ พอดีแล้วสวย ร้อนอ่ะ มาทำไมกันแถวนี้เนี่ย
อ้าวแล้วเหรอ
Area Five Cafe โอ้ยแต่งมากกว่าเดิม ใช่หนูถ่ายหน่อยเดี๋ยวปะ ยืนยืนตรงนั้นอ่ะ เออนี่นี่ เฮ้ยตลาดเท่ดีว่ะ ก็เอามาไว้เดี๋ยวมันบูดอะดิกว่าเราจะกลับ ตลาดตันเอ้าสวยดีนะ ใช่เข้าไปข้างในเหรอ ถือได้เหรอ ไปสั่ง
มี อาหารขายด้วย
มีดิอร่อยเลิศเนี่ย
ป้ายการันตีความอร่อยโดย
คุณรีด
รีด คุณรีด อร่อยเลิศกับคุณรีด ช่องสาม
นี่ โฆษณาให้เสร็จสรรพ
ร้านคุณรีด ถ้าใครสนใจในการไปทางคุณรีดไป
เฮ้ยเปิดอัตโนมัติ อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว สั่งกาแฟก่อนฮะ สั่งก่อน
ฝากไว้ด้วยเนาะ
ใช่เย็นละเริ่มเย็นฉ่ำ ไม่หวาน มีไอติมมีขนมด้วยนะ
นี่ด้านในสวยค่ะ มีที่นั่งเยอะเลย
สไตล์แบบอะไร สไตล์อะไรก็ไม่รู้นะ
เขาเรียก
อิตาลีอะไร
อืม
นี่เขาเปิด
ว่าให้ ว่าให้ถ่ายรูป กับ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้น่าจะเป็นพวกอินฟลูเอนเซอร์ดาราอะไรประมาณนี้ค่ะ นี่มีปลา ปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟ ฮัลโหล ปลาคาร์ฟ
ร่มรื่นดีนะ
ร่มรื่นแต่ว่าตอนตรงที่ยืนอยู่เนี่ยคือ แดดพอดีเลย
ร่มรื่น แต่ก็แดดแรง
<laughs>
ร่มรื่นและแดดแรง
ร่มรื่นเพราะว่ามีน้ำตกด้วย ไปลอง
อืม ไปไปยืนตรงนั้น
มุมไหนอะ
ใช่เห็นป่ะ
ถ่ายไปเรื่อย
ถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้วถ่ายอีก
อ่า เย็นขึ้นแล้ว
ก็ไปได้นะ เดี๋ยวเราจิบอเมริกาโน่เย็น คลายร้อน <laughs> ก็อยู่ห่างจาก ตลาดนัดคลองลัดมะยมไม่ไม่เท่าไหร่เองอะ
เจ็ดโล
เจ็ดกิโล
เขตตลิ่งชัน AreaFive Cafe
ขมนิดนิด
ตอนนี้ร้านกาแฟเยอะนะ
นี่ค่ะคอกาแฟใครที่ชอบมามาได้ก็เป็นอีกที่หนึ่งเนาะ
ร้านกาแฟเยอะ
ที่อยากจะแนะนำ
ใช่ ตอนนี้เราก็ตะเวนกินตลาด
จิบ ต้องไปจอดรถบนดาดฟ้าเลยอะ
แถวบางใหญ่เลยบางใหญ่มา
คือนั่งรถมาเหมือนแป๊บเดียวเองอะ คนนั่งเฉยๆ
ก็อยู่ใกล้ตลาดน้ำมันแหละเดี๋ยวลงไปดูข้างล่างดีกว่า
ลดราคาเลยอะ
ใช่ปะ มันก็ไม่นิ่งนะ ใช่เหรอ ก็อยู่เฉย เป็นท่อนเวสเกต
ดูฝั่งข้างล่างก่อนใช่ไหม
เย็นหน่อย เย็นหน่อยใช่ไหม
แล้วของลดราคาเยอะเลยอะ นี่เซ็นเจ
รถจริงหรือเปล่า เซ็นทรัลลดแล้วก็ยัง
เพราะว่า
เดินตากแอร์
แต่คนที่เขามีตังค์
เดินตากแอร์กินกาแฟ
ใส่ อะไรเขาใช้
ตาบักป่ะตาบัก ตาบัก ไม่ได้หรอก กินก็ไม่ซ้ำ เอางั้นเลยเหรอ <laughs> แต่ก็ยีนได้ ได้ป่ะ ใส่กับยีนได้นะ ก็สวยดีใส่กับตัวนั้นก็ได้นะ
จะรัดเก็บ
ฮะ
รัดกุมมัน
ไม่รัดหรอก